ไปไปไปเดี๋ยวหันหน้ามานี่ก่อน มึงรู้นะเพื่อนว่าสเปคกูอวบอวบอึมอึมมึงรู้อยู่แล้ว อายุไม่ต้องเกี่ยวขอแค่อวบกับเอิมมึงเอามาเลย ตับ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  แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่มาห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเป แม่ แม่ เราก็โอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปไม่ห่างหันเห ไปจนไกล ปุ๊บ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 เอมีเอมีอุ้มอุ้ม แต่เล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่ ฝ่ายพ้องย่อมเกิดจากรักลูกกลักดวงใจ
คนชั่วจังอามันได้กับตาจงดูมาเอาโทษทีกูร้องไม่เป็น พยายามแล้วว่ะ
อะไร
กูร้องไม่เป็น ผมร้องไม่เป็นครับเออร้องเลย
กูก็ร้องออกลูกทุ่งเหมือนกันมึงไม่ได้ฟังกูในห้องเหรอเหมือนกันมึงไม่ได้ฟังกูในห้องเหรอได้ฟังกูในห้องเหรอ
เดี๋ยวเตย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผู้ใดเอามา อะ
โต๊ะสี่สิบจากใครเอ่ย
เอางี้ เอางี้ เอฟ ซี ก็มาให้ถ้าจะไม่กินก็จะยังไงยังไงอยู่ เนาะขอบคุณจากโต๊ะสี่สิบด้วยนะฮะ อ่ะถือว่าวันนี้เป็นวันแรกแล้วกันเอาถือก่อน แบ่งเงินกันปั๊บ เอาไปประสานกิน ไอเราก็ปฏิเสธ เอาโยงโยงให้น้อง มึงเห็นไหมเนี่ย แค่กระดาษใบเดียวไม่ได้อิ่มแต่กินนี้ปั๊บอิ่มเลยเด้ อิ่ม ปรบมือให้กับน้องช้างดังๆครับพี่น้องครับ
ใคร เหมือนเหมือนโรงเรียนอนุบาลหมีน้อยอะ
ประกาศหาฟันให้กูนะ
ประกาศตามหาฟัน ใครที่กำลังจ้องฟันผมอยู่เอาฟันมาคืนด้วยนะครับ ใครที่กำลังจ้องฟันผมอยู่เอาฟันมาคืนด้วยนะครับ อะ
ฟันกู ฟันกู ฟันล่างฟันล่าง
ฟันล่าง
ฟันล่างฟันใส
ฟันล่างมันก็ยังอยู่อยู่เนี่ย หรือว่าอยากเอาฟันล่างออกไหม โอเคหรือยังครับ
ลองเสียงสูงเบิ่งแน่หน่อยปะเพลงหนึ่ง ขอลองเสียงสูงเพลงหนึ่ง
มาซาวเพลงหรือว่าอะไรครับเนี่ย
ขอลองเสียงสูงเพลงหนึ่งเพลงหนึ่งขอลองเสียงสูงหน่อย ลองเสียงสูง
ลองมือลองมือ
ลองมือ ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารไม่เห็นสาวจันนั่งซึมมีแฟนแล้วเขาก็ลืมนั่งเกินไกลแต่จะเจอจบบนจินก็แล้วแล้วเขาก็ไปลายลงแต่ฉันนั่งก็หลับตาไอ้กินกระจกที่ไปไม่ละยับกับป่าก็นั้นไอ้น้องสจันตั้งกับตั้ง
โอ้ย ไอเราก็ตั้งใจฟังร้องอะไรเนี่ย
กูลองอะไรคือมัน กูลอง
ใน TikTok
เอ่อ TikTok เอ้าจำไม่ได้ทีเดียวนี่
จำได้ คือตอนนั้นก็ไม่รู้เรื่องนะอยู่ดีอยู่ดีๆมันก็บอกว่าอ้าวมึงนั่งอยู่เฉยๆนะแล้วมันก็บอกเดี๋ยวกูจะมาแย่งหูฟังมึงปุ๊บแล้วมึงก็ทำหน้าเฉย
ๆเนี่ยจะไปมาจะไปบอกที่ล่ะ
เอาก็จริง
เลียวเลยตีไม่ได้มีบอกเตรียมอะไร
อยากจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันลำไยจะเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมาชื่อดีก็มีทมไปมาเรียกลำไยไม่ได้ตรงนั้นหรือเห็นฉันเป็นคนบ้านนอกคอกนาไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่มาเรียกคุณลำไย
น้องกิ๊บเจลลี่น้องใบมีตั้งมากมายแล้วไม่ยอมเลิกกัน
แต่ก็มันก็
กันแล้วน้องกันก็ยังมี
แต่น้องเบิร์ดเป็นอย่างเอิร์ธกระหลัดคุณพี่ แบบไม่เอิญอย่างนี้
เวลาคุณพี่ ทำไมไม่เรียกหนูล่ะคะ
ฉันภูมิใจภูมิใจเป็นกระเทยไอ้ที่เว่าเย้ยที่เว่าเย้ยตา รนสยานสวยแบบอดทน อืออือ
คนนินทา
บักอื้อบักบวกบักแตงบักฟักบักแป้งบอกปากกันเอิญอร่อยอกอร่อยใจเหลือเกินปากกันเอิญแต่บักชีเดอบักเขียดบักนักนาวบักกูดบักเต้าบอกปากกันเอิญหน่อยอกหน่อยใจเหลือเกินเอิญบักชีเดอเชียดนะเชียดนะ
พอได้บุรีเอฟซีดามา ติดตามกันมาก็เป็นเวลาสี่ห้าปี คนได้เจอคลิปตอนคลิปตั้งแต่กี้ แต่เดี๋ยวนี้บานสร้างเสียงราบดู ก่อนแต่กี้เซ็กซี่เขา